สวัสดีครับ วันนี้ก็ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับใครนะครับที่กำลังเลี้ยงแหนแดงอยู่นะครับแล้วประสบปัญหานะครับ หนอนลงบ่อนะครับ วันนี้นะครับผมมีวิธีครับมาแนะนำนะครับ รับรองครับ ได้ผล 100% นะครับเพราะว่าผมใช้วิธีนี้มาตลอดนะครับ เราจะรู้ได้ยังไงนะครับ ว่าหนอนลงนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาไปดูนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ให้เราหมั่นสังเกตนะครับ เช้าเย็นนะครับ โดยลักษณะของเขาเนี่ยครับอาการเริ่มแรกนะครับเขาจะ ใบเขาจะห่อเข้าหากันก่อนนะครับ หนอนมันมาจากไหน มันคือผีเสื้อกลางคืนนะครับที่เขามาวางไข่นะครับ แล้วจะกลายเป็นหนอน เขาจะกัดกินใบนะครับกับลำต้นของแหนแดงนะครับ ถ้าเราไม่รีบกำจัดรักษานะครับ จะลามทั่วบ่อเลยนะครับ จะสร้างความเสียหายกับแหนแดงของเรานะครับ เราจะรู้ได้ยังไงครับว่าหนอนมันอยู่ตรงไหน วิธีสังเกตก็คือนะครับ ลักษณะของเขาเนี่ยครับเขาจะ เอาใบของแหนแดงนะครับมาห่อตัวเขานะครับ ตรงนี้นะครับผมให้ดูตัวอย่าง ลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะครับ อาการของหนอนลงนะครับ นี่นะครับใบเขาจะห่อเข้าหากันนะครับ เขาจะห่อตัวเขาไว้นะครับ ถ้าแกะดูนะครับข้างในก็จะเป็นหนอนนะครับเป็นตัวอ่อนของเขานะครับให้เรารีบกำจัดเลยนะครับ ไม่งั้นนะครับจะลามทั่วบ่อนะครับ ใบเขาจะแดงอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะแห้งตายในที่สุดนะครับ ส่วนวิธีรักษานะครับก็ไม่ยากนะครับ บางท่านนะครับอาจจะใช้ น้ำส้มควันไม้นะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ผมนะครับใช้วิธีนี้นะครับใช้ พีวาทอนนะครับแค่ครึ่งฝานะครับเอาอยู่นะครับ เพราะผมใช้ตัวนี้มาตลอดเลยนะครับ บางครั้งถ้าเกิดไม่ รุนแรงเกินไปก็น้ำส้มควันไม้ครับฉีดบางๆก็ได้เหมือนกันนะครับก็แล้วแต่ ความสะดวกของแต่ละคนเลยนะครับแต่สำหรับผมนะครับจะใช้ตัวนี้นะครับ ใช้แค่ครึ่งฝาพอนะครับ ครึ่งฝานะครับ กับน้ำ3 ลิตรนะครับ ฉีดไปเลยนะครับ ฉีดไปทั่วบ่อนะครับ หลังจากที่เราฉีดเจ้าพีวาทอนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ประมาณวันสองวันนะครับ เจ้าหนอนนะครับ ตัวร้ายตัวนี้นะครับ ก็จะค่อยๆตายลงไปนะครับ ใช้สูตรนี้นะครับ รับรองครับ ได้ผลนะครับ 100% นะครับ เพราะผมนะครับ ใช้ตัวนี้มาตลอดเลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ